นิทานจากช่องเรื่องเล่าบนดวงจันทร์ เรื่อง ป่ามหัศจรรย์กับภารกิจของนกตัวน้อย ในเช้าวันหนึ่งกลางป่าลึก เสียงนกร้องเจียวแจ้ว ปลุกเหล่าสัตว์ให้ออกมาทักทายแสงอาทิตย์ แต่วันนี้นกน้อยชื่อว่าปีโป้ กลับรู้สึกแปลกไป เพราะลมที่พัดมานั้นเย็นเฉียบ และพัดใบไม้ร่วงกระจายเต็มพื้นป่า เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมลมหนาวมาถึงเร็วจัง ปีโป้พึมพำ ทันใดนั้น เต่าทองผู้เฒ่าก็คลานมาช้าๆ แล้วพูดว่า ปีโป้เอ๋ย ลมหนาวนี้ไม่ปกติเลย มันมาจากหุบเขาน้ำแข็ง ที่คำสาปแห่งฤดูหนาวถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง ปีโป้ได้ฟังก็ตกใจ แต่ความกล้าก็ส่องประกายในดวงตา ถ้าอย่างนั้นหนูจะบินไปช่วยป่าของเราเอง ปีโป้บินผ่านภูเขา ลำธาร และป่าทึบ